สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะ กลับมาพบกับคุณ Krutree ในกิจกรรมสร้างสรรค์สำหรับกิจกรรมวันนี้นะคะ คุณครูมีกิจกรรมสนุกๆ มาให้เด็กๆกันอีกเช่นเคยนะคะ นั่นก็คือการปั้นดินน้ำมันนั่นเองค่ะ เด็กๆอยากปั้นดินน้ำมันกันหรือยังคะ อ่าแต่ก่อนที่เราจะไปปั้นนะคะ เรามาดูอุปกรณ์ของวันนี้ก่อนนะคะอุปกรณ์ในวันนี้นั่นก็คือดินน้ำมันที่คุณครูได้ให้กับเด็กๆไปแล้วนะคะ ให้เด็กๆเตรียมดินน้ำมันมาให้พร้อมเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะไปปั้นดินน้ำมันกัน ว่าแต่เอจะเป็นรูปอะไรนั้น เดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ ไปกันเลย
ก่อนที่เราจะไปปั้นดินน้ำมันกันนะคะ เรามารู้จักส่วนประกอบของพี่ช้างน้อยกันก่อนดีกว่าค่ะ ว่าจะมีอะไรบ้าง ใช่แล้วค่ะ วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆ มาปั้นพี่ช้างน้อยกันนะคะ ส่วนแรกนะคะเด็กๆ นั่นก็คือส่วนของลำตัวนั่นเองค่ะ ไปนะคะ จะเป็นส่วนของหัวนะคะเด็กๆและช้างมีจมูกที่ยาวๆ เราเรียกว่างวงนั่นเองค่ะ ส่วนถัดไปนะคะ เด็กๆเห็นสีขาวๆอยู่ใต้งวงไหมคะ สิ่งนั้นเราเรียกว่างาช้างนะคะเด็กๆ ถัดไปเป็นส่วนขานะคะ จะมีทั้งหมดสี่ขานั่นเอง มีใบหูที่ใหญ่เพื่อช่วยปัดแมลงนะคะ มีตาและหางยาว ถ้าเด็กๆรู้จักส่วนประกอบของพี่ช้างน้อยแล้วนะคะ เราไปเริ่มปั้นดินน้ำมันกันเลยค่ะ
เอาละค่ะเด็กๆ วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆมาปั้นดินน้ำมันกันนะคะ ดินน้ำมันที่คุณครูแจกเด็กๆไปนะคะ จะได้คนละหนึ่งก้อนนะคะ เด็กๆได้เป็นสีอะไรก็ปั้นเป็นสีนั้นเลยนะคะ ก่อนอื่นเด็กๆจะต้อง เอาดินน้ำมันออกจากถุงก่อนนะคะ ดินน้ำมันของครูในวันนี้นะคะ คุณครูจะใช้เป็นสีน้ำตาลนะคะ และรูปที่เราจะปั้นกันในวันนี้นั่นก็คือพี่ช้างน้อยนั่นเอง ใช่แล้วค่ะ วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆมาปั้นช้างกันนะคะ เมื่อเด็กๆเอาดินน้ำมันออกจากถุงแล้วนะคะ เราจะปั้นเป็นก้อนกลมๆ และแบ่งเป็นสองส่วนนะคะ แล้วก็ให้เด็กๆปั้นเป็นก้อนกลมๆเลยนะคะ ถ้าใครไม่มีแผ่นรองปั้นนะคะ ก็สามารถคลึงกับมือของเราได้เลยนะคะ เราได้ดินน้ำมันออกเป็นสองส่วนแล้วใช่ไหมคะเด็กๆ ก้อนที่หนึ่งและก้อนที่สองนะคะ เราจะใช้ก้อนที่สองก่อนนะคะเด็กๆ หยิบก้อนที่สองขึ้นมาเลย และแบ่งอีกครึ่งหนึ่งนะคะ แล้วก็ให้เด็กๆปั้นเป็นก้อนกลมๆเหมือนเดิมค่ะ ตอนนี้นะคะเด็กๆเราแบ่งดินน้ำมันออกเป็นสามก้อนนะคะ ก็คือก้อนใหญ่หนึ่งก้อนและก้อนเล็กสองก้อนนั่นเองค่ะ ต่อไปให้เด็กๆหยิบดินน้ำมันก้อนเล็กขึ้นมานะคะ ก้อนไหนก็ได้นะคะ แล้วก็แบ่งออกอีกนะคะ แล้วก็คลึงให้เป็นวงกลมเหมือนเดิมค่ะ เราได้ดินน้ำมันสี่ก้อนแล้วนะคะเด็กๆ ต่อไป เราจะแบ่งดินน้ำมันออกอีกนะคะ โดยให้เด็กๆหยิบก้อนเล็กขึ้นมาค่ะ ก้อนไหนก็ได้ แล้วก็คลึงให้เป็นวงกลมเหมือนเดิมนะคะ เด็กๆคะ ตอนนี้เรามีดินน้ำมันกี่ก้อนแล้วเอ่ย มาช่วยคุณครูนับนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ใช่แล้วค่ะ เรามีดินน้ำมันห้าก้อนแล้วนะคะ และขั้นตอนต่อไปคุณครูจะพาเด็กๆมาปั้นพี่ช้างกันแล้วนะคะ ให้เด็กๆหยิบก้อนใหญ่ขึ้นมาเลยนะคะ ก็คือก้อนที่หนึ่งของเรานั่นเอง ก้อนนี้นะคะเด็กๆเราจะทำเป็นตัวช้างนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะให้เด็กๆค่อยๆคลึงหรือค่อยๆปั้นเป็นตัวช้างนะคะ แบบนี้นะคะ ประมาณนี้นะคะเด็กๆ ต่อไปเราจะทำขาของช้างกันนะคะ เด็กๆค่อยๆปั้นนะคะ ค่อยๆทำทีละขานะคะ ช้างของเราต้องมีกี่ขาคะเด็กๆ อ่า สี่ขานั่นเอง ประมาณนี้นะคะ ให้ตั้งได้นะคะ อ่า โอเคค่ะ เราได้ตัวของช้างแล้วนะคะ ต่อไปเราจะทำส่วนหัวกันนะคะ เด็กๆหยิบดินน้ำมันก้อนที่สองขึ้นมาเลย ในส่วนของหัวช้างนะคะเด็กๆ เราจะต้องมีงวงด้วยใช่ไหมคะ ให้เด็กๆหยิบก้อนที่สามขึ้นมาเลยนะคะ เราจะทำเป็นงวงช้างนั่นเองค่ะ ก้อนที่สามเราจะใช้ปั้นเป็นงวงช้างนะคะ เป็นก้อนกลมๆอยู่ใช่ไหมคะเด็กๆ เราจะค่อยๆคลึงนะคะ ให้เป็นยาวๆเลยนะคะ งวงช้างจะต้องยาวนะคะเด็กๆ ประมาณนี้นะคะเด็กๆ ส่วนตรงนี้จะใหญ่กว่าหน่อยนะคะ ส่วนตรงปลายๆจะออกแหลมนะคะ พอเราได้งวงช้างแล้วใช่ไหมคะ เราจะใช้ดินน้ำมันก้อนที่สองเป็นหัวช้าง แล้วก็แปะเข้าไปเลยค่ะเด็กๆ คุณครูได้ประมาณนี้นะคะเด็กๆ ส่วนตรงปลายงวงนะคะเด็กๆ คุณครูจะใช้ไม้บรรทัดทำเป็นจมูกนะคะ เมื่อเราได้ส่วนหัวเสร็จแล้วนะคะ เราจะเอาไปประกอบกับส่วนตัวนะคะ แบบนี้นะคะเด็กๆ ได้ไหมคะเด็กๆ อ่า พี่ช้างของเราเริ่มเป็นรูปร่างแล้วนะคะ เหลือดินน้ำมันอีกสองก้อนใช่ไหมคะเด็กๆ เด็กๆใช้ก้อนนี้ก่อนนะคะ แล้วก็แบ่งครึ่ง เราจะทำเป็นหูช้างนั่นเองค่ะ ปั้นเป็นก้อนกลมๆเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็บี้ให้แบนเลยค่ะ นี่นะคะเด็กๆ เราจะทำเป็นหูช้างนะคะ อีกก้อนหนึ่งก็ทำเหมือนกันนะคะ บี้ให้แบนนะคะเด็กๆ เราจะทำเป็นหูช้างนั่นเอง แดน ของคุณครูเสร็จแล้วนะคะเด็กๆ เป็นยังไงเอ่ย ต่อไปนะคะ ขาดอะไรนะ อ่า ช้างก็ต้องมีตาใช่ไหมคะเด็กๆ ใช้ดินน้ำมันที่เหลือนะคะ หยิบออกมานิดเดียวพอ แล้วก็ปั้นเป็นก้อนกลมๆนะคะ อ่า ได้แล้วนะคะเด็กๆ อีกข้างหนึ่ง เอ ช้างของคุณครูขาดอะไรนะคะเด็กๆ งานั่นเองค่ะ เราปั้นงาช้างก่อน ดินน้ำมันที่เหลือนะคะ หยิบออกมา ปั้นเป็นเส้นยาวๆนะคะ ไม่ต้องยาวมากนะ ปลายงาเราจะต้องแหลมๆหน่อยนะคะ แบบนี้นะคะ ใส่ลงไปที่ข้างๆเลย ต้องมีงาสองข้างนะคะเด็กๆ และสุดท้ายนะคะ เราจะปั้นหางช้างนั่นเองค่ะ ทำเป็นเส้นยาวๆเหมือนเดิมนะคะ อ่า นี่ตรงส่วนหางนะคะเด็กๆ แถแดน พี่ช้างของคุณ Krutree เสร็จแล้วนะคะเด็กๆ ของเด็กๆเป็นยังไงกันบ้างเอ่ย คุณครูรอชมพี่ช้างน้อยของเด็กๆอยู่นะคะ เมื่อเด็กๆปั้นเสร็จแล้วก็อย่าลืมส่งมาอวดคุณครูด้วยนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูขอตัวลาเด็กๆไปก่อนนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ สำหรับการปั้นดินน้ำมันในวันนี้ เด็กๆชอบกันไหมเอ่ย เอ ว่าแต่ วันนี้คุณครูพาเด็กๆปั้นอะไรนะ เด็กๆจำกันได้ไหมคะ ถูกต้องแล้วค่ะ ปั้นพี่ช้างน้อยนั่นเอง ถ้าเด็กๆปั้นพี่ช้างน้อยเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็อย่าลืมถ่ายรูปพี่ช้างน้อยของเด็กๆมาอวดคุณครูและเพื่อนๆได้ในไลน์กลุ่มเลยนะคะ และสำหรับวันนี้คุณครูและพี่ช้างน้อยขอตัวลาเด็กๆไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย